แจกทริควิธีการแล่เป็ดย่าง เริ่มต้นจากการ
สับคอ เลาะหนัง
เก็บส่วนนี้ไว้ใช้
กรีด
กรีดกลางตัวทั้งหน้าและหลัง ตัดส่วนนี้ทิ้งห้ามใช้
ก็กรีดท้อง หัก ถ้ามันติดตรงนี้สับตรงนี้ เป็นชอบติด ค่อยๆเลาะ กระดูกจับกระดูกตรงข้อ กรีด เหมือนกัน เราหักขึ้นติดสับ ตรงสามเหลี่ยม กรีดขึ้น เลาะครึ่งตัว ค่อยๆกรีดหัก ก็ดึงตรงสามเหลี่ยมดึงออก เลาะเนื้อ แล้วก็หาตรงข้อ ต่อ แล้วค่อยสับ แล้วก็กรีดตรงน่อง แค่นี้ก็เสร็จ กรีดปีก มันก็กรีดเหมือนกัน กรีด ดัน หาตรงข้อกรีดสับ กรีด
หลังจากเลาะกระดูกออกหมดแล้วต่อจากนี้
มีการเลาะขาย เอียงมีด นะ เอียงมีด สไลด์ ครับ สอง สาม กรีด จากชาม ชาม ชามด้วย
ประมาณหนึ่งชามอ่ะ
หนึ่งชามใช่ไหม
ขอบคุณที่รับชมไว้โอกาสหน้า เราจะนำทริคดีๆ มาแบ่งปันอีก